นากามได้แต้ม 14-11 บรรณากามได้แต้ม พร้อมครับ
กูมีหลังเท่าอยู่
11
นี่กูมีหลังเท่าแล้ว
15
ระวังนะจีนอุดรด้วยเนี่ย
นักกีฬาสลับ
บรรณากามได้แต้ม
ผมยานได้เจ็ดละไอ้จีนผมไม่ยานดอกเสือมะขาม
16-11
นักกีฬาสลับครับ
ไผ่ตองได้แต้ม
เซตที่หนึ่งทีมหมูหวานส่งลูกเข้าเล่น นักกีฬาลงสนาม สองทีมพร้อม 0-0
12-16
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
โอ้ยมันไก่ของโคน
ไผ่ตองได้แต้ม
ลืมแล้ว
1-0
16-13
หมูหวานได้แต้ม 1 เท่า
ไผ่ตองได้แต้ม
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
ก่อนเอา
2-1
14-16
หมูหวานได้แต้ม
ไผ่ตองได้แต้ม
2 เท่า
16-15
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
ไผ่ตองได้แต้ม
3-2
หยุดครับบานอากาศก่อนเวลานอก
หมูหวานได้แต้ม3 เท่า ฟาร์มเห็ดได้แต้ม4-3ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
หมดเวลาครับ ลงสนาม
3-5ลูกออกฟาร์มเห็ดได้แต้ม
16 เท่า
6-3ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
บรรณาการได้แต้ม
3-7
17-16
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
ยกแปลกออกมาเนี่ย ช็อตแล้ว
ไผ่ตองได้แต้ม
8-3 หมูหวานได้แต้ม
17 เท่า
4-8
บรรณาการได้แต้ม
ลูกลงครับ ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
คือปล่อยมาอยู่ก็ ไม่ไงเดินหนาหน่อยเดียวเตะไงแล้ว ปั้นมันก็ปล่อยฟอลโล่ไว้ในตัวไอ้
18-17
9-4ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
บรรณากรรมได้แต้ม
40ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
ไม่ต้องสูง
11-4
17-19
หมูหวานได้แต้ม
บรรณกรรมได้แต้ม
5-11ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
อีกแต้มเดียวเกม
12-5
20-17
เฮ้ยรักเท่าหน่อย
หมูหวานได้แต้ม
ไม่ตองได้แต้ม
6-12 ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
เดี๋ยวก็ เกือบมาแหมโยก็
13-6
18-20 ออกบรรณกรรมได้แต้ม
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
21-18 เกม สรุปผลบรรณกรรมชนะ
6-14หมูหวานได้แต้ม14-7ฟาร์มเห็ดได้แต้ม7-15ฟาร์มเห็ดได้แต้ม16-7หมูหวานได้แต้ม 8-16 ฟาร์มเห็ดได้แต้ม17-8 หมูหวานได้แต้ม9-17หมูหวานได้แต้ม17-10ลูกดี ฟาร์มเห็ดได้แต้ม10-18หมูหวานได้แต้ม18-11หมูหวานได้แต้ม12-18
นักกีฬายืนเส้นหลังครับ
ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
ทีมตังเมส่งลงสนามครับ
19-12หมูหวานได้แต้ม
สองทีมพร้อมเริ่ม 0-0
13-19
ดี ตังเมได้แต้ม
หมูหวานได้แต้ม19-14
0-1
หมูหวานได้แต้ม
ทีมตังเมได้แต้ม
15-19ฟาร์มเห็ดได้แต้ม
2-0
แต้มเดียวเกม
อบจ.ร้อยเอ็ดได้แต้ม
20-15ฟาร์มเห็ดได้แต้ม21-15เกมนักกีฬาเส้นหลัง
1-2
ฟาร์มเห็ดบ้านไผ่บีชนะด้วยคะแนน21-15นักกีฬาสัมผัสมือครับ
อบจ.ร้อยเอ็ดได้แต้ม